สิ้นสุดการเดินทางของรถบัส1คัน มาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นที่ตัด ที่จบชีวิตของรถบัส หลังจากที่เดินทางมานับล้านล้านกิโล พานักท่องเที่ยวไปมีความสุข ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ พา คณะข้าราชการไปดูงานหลายที่ นี่คือจุดสุดท้าย สิ้นสุดของชีวิตการเป็นรถบัส1คันอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ตัวนี้จะเป็นเครื่องหน้านะตัวนี้นะ เครื่อง รถบัสนี่จะมีเครื่องหน้าแล้วก็เครื่องหลัง เครื่องกลางด้วยนะ มี3อย่าง ตัวนี้จะเป็นเครื่องหน้า คือรถบัสสมัยเก่า แล้วก็มี เครื่องกลางเนาะ เคยเห็นไหม ผมก็เคยเห็นหรือเปล่า เครื่องกลาง ใช่ไหมทุกคน มีเครื่องกลางไหม แล้วก็มีเครื่องหลัง หรือว่ามันมีเฉพาะเครื่องหน้าแล้วก็เครื่องหลัง ตัวนี้จะเป็น รหัสเชสซี เดี๋ยวไปอ่านดูก่อน ไม่รู้ว่าเขาใช้ตัวเชสซีอะไรเป็นตัว ตัวนี้เป็นเชสซี3นะครับ น่าจะเป็น Isuzu 3ไหม เครื่องก็เป็นเครื่อง Isuzu ใช่ไหม Isuzu หรือเปล่า นิสสัน นิสสันว่ะ อ๋อ นิสสัน เครื่องนิสสัน นี่แหละ หลังจากที่ พาคนไปเที่ยว ไป ในสถานที่ต่างๆ เป็นไงปะ ตัวนี้เป็นเพลาหลังของนิสสัน รถคันหนึ่งต้องใช้แก๊สจำนวนมากนะ ตัดอย่างเดียวไม่มีการถอดน็อตเลย ตัดอย่างเดียว อ๋อเชสซียาวกี่เมตรปะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้หลายเมตรอยู่นะ8 7-8 เมตร โอ้แหนบหน้ามีแต่ตัวหนาหนา หน้า8นะเนี่ยหน้า8แหนบหน้า8ครับ มีแต่ตัวหนาหนาเลย เสมอเลยนะ ผมมาดูแหนบให้ลูกค้านะครับแหนบหน้า8เอาไปเสริม ดูหนาหนาเหมือนกันเลย โอ้มีแต่รถบัสเลยรอ เหมือนหมูรอเชือดครับ มาดูว่ามีรถบัสอะไรบ้าง รถบัสคันนี้ก็ ว้าวไทยแลนด์ บางคันที่พอขายได้เขาก็ขายนะ แต่บางคันที่มัน หนักจริงๆเขาก็ตัดเนี่ย อย่างคันเนี้ย กองพันทหารราบที่3กรมทหารบก กรมทหารราบ ที่ เดี๋ยวนะ23กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่23อดีตเคยเป็นรถทหารมาก่อนครับคันนี้ น่าจะเป็นอีซูซุครับดูจาก ไฟหน้า เป็นดวงตาเดียวกันกับรถหน้ายาวสมัยก่อน คลาสสิกมากเลยไม่มีใครสนใจซื้อไปใส่รถไปเป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหารบอก แบบว่าเอาเบาะออกให้คนไปขายอยู่ข้างบนอ่ะแล้วคนซื้ออยู่ข้างล่าง ให้ น้องๆนักศึกษาไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยไม่มี สนใจ คลาสสิกดีมากเลยอู้แต่มันไม่ค่อยเป็นสนิมเลยเนาะ ทุกคนทายว่ากี่ปีแล้วเนี่ย คันเนี้ย ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า50 ปี แล้วก็มีรถบัสนี่ รอให้เชือดอีกหลายคัน รถโรงเรียนก็มี อันนี้ยังวิ่งได้อยู่ครับเนี่ยอย่างนี้ ยังวิ่งได้อยู่เขาก็เอามาขายนะ เนี่ยสุดท้ายแล้วตัวแชสซีเขาก็เอามาเรียงไว้อย่างนี้ครับขายพร้อมเล่มทะเบียนนะครับ ทีนี้เวลาเราไปซื้อ ชุดตัดของเก่าญี่ปุ่นอ่ะพวก Isuzu 4HK Isuzu Deca นะครับ เราก็มาเอาแชสซีพวกนี้พร้อมเล่มทะเบียน แล้วก็แจ้งเปลี่ยนหัวเปลี่ยนเครื่อง นะครับ แจ้งเปลี่ยนตัวเปลี่ยนรูปทรงจากรถบัส มาเป็นรถ ดำแบบยกได้เป็นรถอะไรก็ได้ครับเนี่ยแชสซีสวยๆเลยเขาจะเอาออกเหลือแค่นี้ครับ วางอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรถ เบนซ์ นิสสัน ฮีโน่อีซูซุ นะ มิตซูก็มีแต่น้อยนะมิตซูรถบัสมิตซูน้อยมาก อีซูซุครับจะเป็นส่วนใหญ่ครับอีซู ซุ3อีซู2เอ๊ะถ้าเป็น3กับ2นี่เป็นของ JCM หรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ อันนี้ KMO นี่ฮีโน่ KM เลยครับเนี่ย อันนี้เชสซีฮีโน่ KM ครับ KM ใครที่ซื้อรถพวก สมอนะครับอยากได้ไปใส่ ก็มีครับนี่ KM อันนี้ N อะไรเนี่ย KM อันนี้ KM เหมือนกัน อันนี้ก็ KM เหมือนกันครับเส้นบน แต่เวลาเลือกซื้อรถเลือกซื้อเชสซีนะครับ เราต้องดูตัวเลขให้มันชัดๆอย่างนี้นะครับเนี่ยมันถึงจะไม่มีปัญหานี่ เวลา เราเอาไปทำหรือทำอะไรอ่ะ เรา หาแผ่นเหล็กก็ได้ แปะเลยแปะเชื่อมมุมมาไว้ แต้มมุมมาไว้ อย่าให้ใครมาเจียโดนตรงนี้เป็นอันขาดนะครับ เจาะสว่านก็ห้ามเลยนะ ห้ามมาโดนตรงนี้เลยห้าม ถ้าเกิดโดนตรงนี้เข้าไปนี่คือเรียบร้อยครับแอเสียเลย นี่ตอนนี้ก็ KL ถ้าเป็น KL ก็จะเป็นเคสซีกว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ KL พวกฮีโน่รุ่นเก่าครับสิงเจ้าอินซี ฮีโน่ปีกนก นะนี่ก็เป็น KM พอเอาไปทำเนี่ยเราต้อง ตัดเอาหมดเลยกระดูกตรงกลางตัดเอาหมดให้เหลือแค่เปลือก2เปลือกแล้วเราก็ไปเอา กระดูกตรงกลางซื้อมาที่มันมากับ ชุดตัดอ่ะเวลาเราไปซื้อชุดตัดมันจะมีไอ้กระดูกกลางมาขายด้วยนะ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันจะมีขายมาด้วยแล้วก็ซื้อมาด้วยสัก 4-5 ตัว ก็นับดูว่าแค่ซีท่อนหนึ่งมันจะมีกี่ตัว1 2 3 4 4ตัวซื้อมาด้วยสัก 3-4 ตัว เวลาเขาเอามาทางแคสซีออกเราก็จะไม่ได้ต้องไป ดัดแปลงนะครับเอาซื้อมาด้วยให้มันตรงรุ่น แชสซีฮีโน่พวกเมกาก็82ครับอีซูซูก็85ครับเดก้า โรโบคอปนะครับเช่นนี้สวยนี่ ใหญ่มากเลยไม่รู้เป็นของอะไร เนี่ยมันถ่างข้างหน้ามาแล้วครับ ยกใส่เครื่องใหญ่ๆได้เลยนะตัวนี้นะ พวกเครื่อง E13 พวก เอาไปทำ12 ล้อ ชุดตัดมันก็ 250,000 ครับชุดตัด E13 พวก S700 ครับ ถ้าชุดตัดพร้อมช่วงล่างก็ประมาณ 300,000 กว่าบาท ผมแนะนำให้ซื้อพร้อมช่วงล่างนะครับ ถ้าพร้อมช่วงล่างมันจะ เป็นตัวของรถของเขาเองเลย เกียร์หัวเฟืองท้ายคานนะครับ ซื้อครบชุดนะครับ แนะนำเลย เดี๋ยวผมไปเลือกแหนบก่อน เอาไปให้ลูกค้าครับ